ทำเอาเหล่าแฟนคลับต่างช็อกเมื่อนางเอกหมอลำอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อย่าง ยูกิเพ็ญผกา นั้นได้ประกาศลาออกจากหมอลำเสียงวิหก ก่อนที่จะทำฮือฮาเมื่อ ประจักษ์ชัย ประกาศต้อนรับ ยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำลูกครึ่งญี่ปุ่นสู่ค่ายไหทองคำ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า ยินดีต้อนรับ ยูกิเพ็ญผกา สู่ไหทองคำครับ และโพสต์อีกครั้งว่า ยูกิยูกิเพ็ญผกาฟ้าส่งมาให้เธอเป็นซุปตาหมอลำสู่ค่ายไหทองคำเรคคอร์ด ตอนแรกน้องว่าจะขอหยุดพักสักเดือนแต่ผมเพิ่งติดต่อพ่อแม่และยูกิได้เมื่อคืนเพราะพี่ๆสื่อมวลชนติดต่อสัมภาษณ์จนสายไม่รายการทีวีมากมายหลายช่องนัดกันบ่ายสองเซนตรันขอนแก่นพร้อมเซ็นสัญญาเข้าไหทองคำทันที บุญถึงกันศีลเสมอกันวาสนาถึงกันจึงได้มาร่วมงานกันฝากขอบพระคุณ เอฟ ซี ยูกิฝากติดตามน้องเหมือนเดิมด้วยนะครับผมจะต่อยอดความดังให้น้องให้ดีที่สุดเต็มความสามารถครับ และล่าสุดทำเอาโซเชียลเสียงแตกเมื่อ ยูกิเพ็ญผกา ยอมทิ้งนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งไปเซ็นสัญญาเป็นเบอร์รองค่ายไหทองคำ โดยงานนี้เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิ ลืมไปหรือเปลนุดว่าทุกวันนี้เป็นนางเอกหมอลำกระแสมาแรงสุดนะเจ้าบอกให้เลยคิดผิดจากนางเอกจากราชินีย้ายไปเป็นเบอร์รองค่ายเขาอยู่ข้างในสิบปีน่าจะรู้อะไรมาก โดยเฉพาะคนเราอยู่ข้างนอกจะไปรู้อะไรสัตว์ทำน้ำมีขึ้นมีลงชื่อเสียงก็เช่นกันดูกันต่อไป เสียดายดังแล้วยังเอาตัวเองไปผูกมัดสัญญาทำไม่ลองรับงานอิสระเหมือนพี่แอนอรดีพ่อแม่คือบอกปรึกษาคนรู้กว้างกว่าแน่นอนก่อนจะพาลูกไปทำอะไรผลงานเพลงเอาเงินรางวัลมาทำเพลงทำช่องเองได้เงินเต็มๆไม่โดนหักให้ค่ายด้วยรับงานก็ได้เต็มๆธุรกิจเด้อจ้าพ่อแม่อยากรวยอยากดังมากขึ้นต้องลงทุนเองมีทุนขนาดนี้แล้วจะไปใช้ทุนคนอื่นทำไมหนึ่งเพลงรวมเมียนหลีดีๆไม่เกินสามแสนก่อนเซ็นสัญญาก็ควรเอาคู่สัญญาไปปรึกทนายความก่อนจะได้ไม่มาร้องไห้ทีหลังเพราะรักยูกิถึงเมนปกติจะไม่เผื่อ